สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่นาทีระทึกใจในการอยู่หลังเวทีเนี่ย
ใช่แล้วเรา
มันได้ยินเสียงหัวใจ
เราเป็นครอบครัว เอ ซี ดี ซี มันตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ได้ยินเสียงหัวใจแม้กระทั่งของนางงาม
วันนี้นางงามมากันแน่นมาก
มากันแน่นเลยมากันหลายซากหลายศพเลยนะคะ
ค่ะมีทั้งท้องแท้ง
เออ
ช็อกโกแลตก็มีเหมือนกันนะคะ
บ้างแล้วพิการ
บางคนก็แบบว่ามาเกิดที่นี่นะคะบางคนก็อาจจะมาตายที่นี่เหมือนกัน
ใช่
มากันหลายคนเลย
ไหนๆก็มาอยู่หลังเวทีแล้วมาขอสัมภาษณ์ดีกว่า เราให้คนละสองคำถามดีกว่า
อ่าคนต่อไปรายงานตัวก่อนที่ฉันเพลินพิศคิดถึงคุณมิสโกเตมารานะคะ
ฉันยิ่งรักยิ่งร้อนแรงจาก ยู เอส Virgin Island ค่ะ
ดิฉัน Zetar Mayan มิส เอ ซี ดี ซี ปี สองพันหนึ่ง ค่ะ
เอาเราแทรกกลางก่อนผู้ตายแล้วตบมือให้กับสาวงามสะพรึงทั้งห้า
อ่า เออนี่คำว่าแทรกกลางต้องแทรกอย่างนี้สิพี่เพลิร์
เอ อพี่แทรกเอาหัวแล้วกันนะ
อ่ะ
อันนี้เลยค่ะ สาวสวยคนนี้รูปร่างดีทีเดียว อันนี้อ้วนหรือไม่ได้ขี้คะโทษ
เด็กออกไปแล้วค่ะ เหลือเฉพาะรกค่ะ
อ๋อเหลือเฉพาะโรคเหรอคะดีค่ะ เก็บไว้กินนะคะเผื่อกลับบ้านแล้วไม่มีอะไรทานระหว่างเดินทาง ค่ะ ค่ะรู้เรื่อง
คำตอบของเธอคือค่ะ
คือค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวก่อนสาวร้อนแรงอันนี้แหมสวยทั้งคู่เลยฉันประกบเลยนะคะมิสอะไรนะคะ อ่านว่าอะไรนะคะ
United Arab Emirates ค่ะ
เออ
เออ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลิปสติกติดฟันนะคะ
เยอะหน่อยสิคะ
อืมกลิ่นดีจริงๆนะคะนางงามมีกลิ่นนะคะอ่าไม่แล้วยังไงเดี๋ยวก่อนให้บอกว่ามีดีอะไรถึงจะต้องได้ที่หนึ่งยันหล่อน
เออ
ดีไม่ดีไม่รู้นะคะ แต่ดูกันที่ของใหญ่ค่ะ
ประกวดบ่อยไหมคะ
ฮะไม่ค่ะ ไม่บ่อยมาก
โกหกใช่ให้ตกรอบนะคะ
ปีละครั้งเองค่ะ
เอาปีละครั้งนะคะเพราะ เอ ซี ดี ซี เราจะประกวดปีละครั้งค่ะ
เอะอะเอะอะโชว์ของ
อ่า
อ่ะทางแอนนาบ้างดีกว่ามีอะไรบ้างคะ
ส่งที่ด้านนี้นะคะยังอยู่กับมิสรัสเซียตอนนี้ค่ะทราบมาว่าคุณคือโสเภณีใช่ไหมคะไม่ใช่นักประดาน้ำ
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันเป็นนักประดาน้ำค่ะ
แต่เขาบอกว่าคุณพาเด็กมาด้วยนะคะวันนี้
ไม่ใช่เด็กค่ะ เป็นลูกกอกของดิฉันเองนะคะที่ดิฉันพกมาค่ะ
อยากถามรัสเซีย
มั่นใจมากแค่ไหน
มั่นใจมากค่ะ
ฉันว่าคุณไม่มั่นใจเพราะคุณ
เดี๋ยวอยากถามมิสรัสเซียหน่อย ลงทุนไปเยอะไหมคะ เสื้อผ้าหน้าผม ไม่เยอะหรอคะดีค่ะ อย่าลงเยอะเก็บเงินไว้ทำหน้าเพิ่มดีกว่านะคะ
ต่อไปค่ะ เราอยู่กับแทนซาเนียนะคะ
เออ
เออแทนซาเนียสวยมากเลย
นี่ ผิวสีก็มาสวยนะ
ผิวสี
มีมีทั้งทองทั้งดอกทองนะ ทั้ง turquoise
แทนซาเนียมีความมั่นใจมากแค่ไหนคะในวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหล่อนปวดอกเหรอ จับท่าขนาดนั้น อ๋อ turquoise อ่ะ
อันนี้แทนซาเนียมีเผากินคนไหมคะ
ไม่มีค่ะ มีแต่กินควย
ว้า
ไม่ใช้ภาษาที่หยาบคายนะคะ มันถึงจะไม่ดี
ทานผู้ชาย
คำเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคำว่าคอยของ
เป็นภาษาถิ่นนะคะ
แทนซาเนียเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอะไรคะ
คอยนี่แปลว่าสวยค่ะ
อ๋อ
สวยเลยนะคะ
ต่างกัน
นั้นเราจะบอกเขาว่ามิสแทนซาเนียเนี่ยไม่คอยเลยนะคะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่แต่ฉันว่าหน้าเธอคอยมาก
ใช่ค่ะและอยู่สุดท้ายนะคะ สาวซีเรียค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนไหนๆก็เลียแล้วขอรบกวนช่วยเลียคอยหน่อยได้ไหมคะ
เออ เออ
อยากให้สาวสองงามสาวงามสองคนจูบปากกันได้ไหมคะ
เอออยากให้รักกันนะคะ
อ่ะจูบปากกันรักลมเพศเร็ว ใช่ค่ะจูบเลย
เดี๋ยวก่อน ความหมายของรักรวมเพศของน้อง
เป็นยังไงคะ
ของน้องซีเรียเนี่ยนะคะมิมี่นะคะแบบว่าน้องให้ความหมายว่ายังไงคะในความคิดของน้อง
ซีเรีย
ได้ค่ะ ไม่ว่า
ไม่จับใหม่สิเธอไม่ได้สึก
โอเคโอเค โอเคค่ะ ความรักนะคะเป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน ชาติไหน ศาสนาไหน
พอแล้วค่ะพอแล้ว
พอแล้วหมดเวลาค่ะ
รู้สึกว่าการตอบของมิสซีเรียเป็นการสร้างภาพนะคะ
เธอดูจริงจังนะคะ
เออ
ประเทศซีเรียแต่หน้าเหมือนซีอุยนะคะ
ทราบว่าผมเธอยังทำไม่เสร็จใช่ไหมคะเดี๋ยวดูผมนิดนึง
เป็นนางงามที่มีเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ
เออ
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่มีใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสองคนนี้มีปัญหากับคนหุ่นดีหรือเปล่าคะ
ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เธอสวยเธอสวย
หาอีฉันหรือเปล่าคะ
ทำไม
มากันหลายคนนะ
ทำไมดูเหยียดน้ำหนัก
คุณคุณเละ
ค่ะ
อ่าคนนี้ดีกว่า
อ่ามิส
สาวเวียดนาม
นี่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 
เวียดนามเลยอันนี้
สาวเวียดนามค่ะ
เวียดเวียดเวียดนาม
ดื่มดื่มเยอะไหมคะวันนี้ ดื่มไปเยอะหรือยังคะ
นิดนึงค่ะ
นิดนึงแล้วนะคะ
ไม่ทราบว่าดื่มอะไรคะ
นมค่ะ
อ่า
ทราบว่าวันนี้สามีมาด้วย
มาป่ะคะ
ไม่เคยมีสามีมีแต่ภรรยาค่ะ
อ๋อ
ไม่โถนะคะ
เอาละเอาละ
และ
อันนี้มี
เฉลี่ย
นี่อะไร
เวียดนามนะคะมีเวียดนาม
กันเราต้องเฉลี่ยนะเฉลี่ยกันไป
ดูจากโงเ่เฮงแล้วน่าจะกลับเวียดนามก่อนคนอื่นนะคะ
ค่ะ เอาเมียนมาไหมคะเมียนมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่นี่นี่
เอ
ใครเอ่ยมาเลเซียนะคะ
อ ถามนิดนึงนะคะประกวดบ่อยไหมคะ
มาเลเซีย
ไม่ค่อยบ่อยค่ะ
จริงเหรอคะที่ฉันเห็นหลายปีแล้วนะคะ
น่าจะครั้งที่สองเองค่ะ
ครั้งที่สองนะคะใครแต่งหน้าให้คะ
เจ๊มวนค่ะ
อ๋อกลับไปด่าคนแต่งหน่อยนะคะ
หน้าเธอเขียวเหมือนชุดเลยนะคะ
เออหน้าเธอเขียวเป็นชุดเลย
ไม่ใช่เฟกมันขึ้นมาที่หน้า
อ๋อแสงสะท้อนแสดงว่าคุณมนแต่งดีแสดง
เออแสงสะท้อนแต่ไม่มีราศีนะลูก
ไม่แสดงว่าคุณมนแต่งดีแต่น้องเขาหน้าไม่ดีไม่รับกับเครื่องสำอาง
เออ
สวยสวยไปพอพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เออ พอแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวภาพหน้าเยอะนะคะ
อันนี้อันนี้ดีกว่า
ต่อไปเป็นสาวงามจากเมียนมาค่ะ
เพิ่งรู้ว่าประเทศเมียนมามีผีปอบค่ะ
ผีปอบสวยได้ขนาดนี้เหรอคะ
เออนี่เดี๋ยวก่อนในตาหวานนะตาโตแบ๊วเนี่ยเหมือนไข่ห่าน
เอ อเห็นไหมต่อแล้วต่อเถียง อ่าเหมือนใครอ่ะโทษนะคะอยู่ประจำที่เมียนมาหรือมาขายแรงงานอยู่แถวสำโรงคะ
อายิงฟันหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนที่ฉันถามเลยค่ะนี่อะไรคะ
นี่อะไรอะคะ
เครื่องราง
อันนี้เครื่องรางของขลังค่ะ
เออเอาเครื่องราง
พกมาจากเมืองพม่า
เออ
พม่า
นะคะ
แต่หุ่นดีนะคะ
เออหุ่นดีนะ
หุ่นดีหุ่นดีขนาดนี้โทษนะคะทานข้าวหรืออัพยาคะ
นี่แบกข้าวสาร
แบกข้าวสารนะคะโอเคนึกว่าอัพเผื่อแบ่งๆกันบ้างนะคะ
ต่อมาท่านต่อไปเลยนะคะ
เออ
มีใครน่าสนใจว้าย
มีไหมอ่ะสิงคโปร์แอร์โฮสเตสสาว
สิงคโปร์ค่ะ
แอร์สาว
อ่าเป็นเป็นแอร์เหรอคะแอร์นี่หมายถึงที่ทำอากาศเย็นเหรอคะ
แอร์ค่ะ
มา
ค่ะ
ซ่อมแอร์ค่ะ
หนึ่งแสน บี ที ยู นะคะ
สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะคะแต่หน้าใหญ่มากเลยนะคะ
ไม่พื้นพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่นี่หมดแล้ว
อ๋อเหรอคะ
ประเทศดิฉันเป็นเกาะค่ะ หน้าดิฉันเลยต้องใหญ่ยิ่งกว่าเกาะค่ะ
เออมีผัวก็ต้องให้ผัวเกาะค่ะ
อ๋อ ถูกต้องที่สุด
เธอแน่นอนมากเลยนะคะกับมิสสิงคโปร์ค่ะ
มีสิงคโปร์ดูดูโดดเด่นนะคะดูโดดเด่นนะคะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนี้หล่อนนอนทับหนังสือพิมพ์เหรอทำไมหน้ามันเหมือนหมึกมันมาเลอะที่ตา
แต่ที่หลังประกวดอย่าติดดอกกล้วยไม้นะคะ
Asian Tiger ข่วนมา
แต่เตือนนิดนึงเตือนนิดนึงที่หลังประกวดอย่าติดดอกกล้วยไม้นะคะ
อ๋อ ทำไมอะคะ
กล้วยไม้มันมาจากคำว่าใกล้มวยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วอยู่อีกสองสาม
ดูใครว้าย
นะคะ
อ่า
คุณขา
ไม่เดี๋ยวก่อน
อัน อันนี้มา ประกวดหรือมาออกศึกคะ
สาวโรมาเนีย
มีดาบด้วยอ่ะ
ก็เป็น vampire hunter ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรบกวนใช้เสียงผู้หญิงได้ไหมคะ
เป็นอะไรนะคะ
เออ
เป็นผู้หญิงเสียงทุ้มอะค่ะ
อ๋อผู้หญิงเสียงทุ้มนะคะ
ค่ะ
เป็น vampire hunter ค่ะ
อ๋อประประเทศนี้คนสวยเยอะไหมคะ
ก็ดูหนังดูหนังหน้าที่ฉันก็แหละ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเลยนะคะ
อ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่ที่ถามไงถ้าบอกว่าเยอะปุ๊บจะบอกทำไมไม่ส่งคนสวยๆมา
ไม่จะบอกว่าตอแหลเลยนะ
อันนี้ชุดราตรีหรือชุดค็อกเทลคะเนี่ย
เออ อาถามนี้โรมิเนียนิดนึงนะคะอันนี้แต่งหน้าเอฟเฟกต์หรือว่าแต่งธรรมชาติคะ
ธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติมันโหดนะคะ
เขาแต่งเป็นคอนเซปต์ผีไง
อ๋อก็จะ
ปรึกษา เอ็ม พี ไอนิดนึงปรึกษา
แวมไพร์
เอ็มพี ไอนิดนึงอ่า
ปากกาเอ็ม พี ไอเลิกใช้ติ๋มประตูน้ำนะคะพอนะคะ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
มีประเทศไหนอีกคะน่าสนใจ
อ่าอ่า
ยังมีอีกไหมคะในตอนนี้
อ่าอ่านี่เจแปนอาริกาโตโกไซ
อ่า
มา
มาเซ
Japan
แล้วค่ะ
ไฮ
สาวหนังแผ่นของเรา
เดี๋ยวนิดนึงโทษนะคะ Japan นี่ผมไม่ค่อยดกเท่าไหร่เห็นนะวิกชัดเจนแสดงว่าอยู่ประเทศเนี่ยกินอูมามิเยอะใช่ไหมคะ กินแล้วผมร่วงไงคะผงชูรสค่ะ
โอมามิแปลว่าอร่อยค่ะ
แปลว่าอร่อยอ่ะมิมิ Japan มาเมืองไทยยากไหมมาลำบากไหมคะ
ไม่ลำบากค่ะ ดิฉันว่ายน้ำเก่งว่ายน้ำมาค่ะ
อ๋อว่ายน้ำมาไม่น่าตัวเป็นเมื่อมเลยนะคะ
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนไม่มีตังค์ขึ้นเครื่องเหรอจ๊ะ
ค่ะอยากฝากอะไรถึงชาวไทยไหมคะ
ฝากไหมคะ
ฝาก
หมดเวลาค่ะเอาละค่ะ
คงคิดไม่ออกนะคะ
หมดแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วพูดมาพูดมากันเท่านั้นเอาละค่ะ
ตายแล้วอุตส่าห์จะตีสนิทกับมิเจแปนหน่อยเผื่อซื้อหนัง เอ วี ในราคาพิเศษ
ไม่เพ่ไม่เพ่เพ่โป๊เพ่
อ่า
เอาละค่ะหมดเวลาหลังเวทีแล้ว
และนี่คือเหล่าสาวงามทั้งหมดในวันนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
แต่รู้สึกได้ว่ามีความตื่นเต้นและทุกคนมีไฟที่จะประกวดนะฮะแล้วก็มีครอบครองตำแหน่งอยู่ในใจเพราะ
มีความตื่นเต้น ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าบนเวทีจะเป็นยังไงกันดีกว่านะคะสำหรับตอนนี้
เราก็คง
ส่งต่อหน้าเวทีค่ะ
ดิฉัน Zetar Mayan
เพลินพิศคิดถึงคน
ยิ่งรักยิ่งร้อนแรงค่ะ
ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ